มาพี่น้องมาถึงบ้านแล้วครับผมนี่ก็เป็นผลงานของเรา ตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง สามอือหือ หูยพี่น้อง สุดจัดอือหือ สุดจัดเลยพี่น้อง อือหือฝนกำลังตกมาพี่น้อง มาดูครับหลังนี้เหมือนจะมีปลาเข้าไหม หลังนี้โอ้ไม่มีครับผม ไม่มีอะไรเลย เหมือนเดิม ผมว่าผมเห็นของดีพี่น้อง ฝนกำลังกำลังจะตกมา ผมว่าผมเห็นของดีครับ โอ้เห็นแต่กล้ามแล้วพี่น้องสองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นั่น อู้สองตัวพี่น้องสามพี่น้องโอ้ย กุ้งกุ้งเมื่อเช้าไม่ได้มาดูครับ ไม่ เอ้ยถุงปลาก็ไม่ได้มานะพี่น้อง มาใส่รอบครับผม เมื่อกี้ดูรอบข้างหน้าไม่เข้าครับ สามตัวครับ ถุงไม่ได้มาด้วย เออผมเห็นของดีพี่น้องสามอือหือ หูยพี่น้อง สุดจัดอือหือ สุดจัดเลยพี่น้อง อือหือ เมื่อเช้าไม่ได้มาครับเมื่อวานไม่เข้า วันนี้สามครับผม โอ้ฝนก็กำลังตกมาแล้วพี่น้อง กุ้งใหญ่ครับ สาม สามตัวโอ้โห หัวร้องมาบอแล้วโอเคโอเคพี่น้อง มาลูกอุ่นเนาะ โอ เคครับผมนึกว่าจะไม่ตกฝน เดี๋ยวขอเทครับผม ผลงานผลงานพี่น้อง มันหมาครับผมกุ้งสามตัว โอเคครับหนึ่งสองใหญ่ๆนู่นครับ ฝนมาแล้วพี่น้องโอเคครับ ฝนก็ตกพี่น้องดี ได้กุ้งใหญ่ สามตัวพี่น้องโอ้ฝน เดี๋ยว เปียกหมดเลย ไม่ได้ถ่ายกลัวฟ้าครับฟ้าฟ้าก็ร้องด้วยครับผม <laughs> ถ่ายทีนิดเดียวโอเคครับก็มีหลังเดียวแล้วครับ มาสรุปผลงานที่บ้าน ใหญ่ๆครับผม มาพี่น้องมาถึงบ้านแล้วครับผมนี่ก็เป็นผลงานของเรา ตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง ดูมือผม เราต้องระวังกล้ามเขาครับ ฝนเพิ่งหยุดตกลินไปพี่น้อง มาสรุปผลงานให้ดูครับ เยี่ย ใหญ่ๆโอ้โห กุ้ง สามตัวตัวนี้น่าเป็นตัวเมียตัวผู้สองตัวครับ มันเต็มหัวแน่ครับ โอ้สะออนพี่น้อง มันหมานกุ้งครับผม ไปค่ำๆพอดีเลยไปดักลอบครับผม แล้วก็แวะไปยามลอบ ได้กุ้งแม่น้ำสามตัวใหญ่ๆครับ